สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉัฐวีณ์ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Conceptual of Motivation ก็คือเป็นความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของแรงจูงใจ หรือจะเรียกว่าเป็นนะคอนเซปต์หรือเป็นมโนทัศน์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องของแรงจูงใจนะคะ เราก็คงมาทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่าแรงจูงใจเนี่ยนะคะมีการทำความเข้าใจทั้งในเรื่องของความหมายประเภทของแรงจูงใจอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจในเรื่องแรงจูงใจติดตามคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในความหมายของแรงจูงใจเนี่ยซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า motivation นะฟังแล้วดูเหมือนจะทันสมัยขึ้นนะ motivation นะคะหรือแรงจูงใจเนี่ยถือว่าเป็นแรงผลักดันหรือแรงกระตุ้นนะคะที่ ส่งผลให้เราเนี่ยนะคะทำให้ทั้งตัวเราหรือบางทีแรงจูงใจเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวที่กระตุ้นคนอื่นก็ได้นะคะก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้บุคคลเนี่ยเกิดพฤติกรรมนะคะไปสู่เป้าหมายนะคะซึ่งถ้าเป็นเป้าหมายส่วนตัวก็แน่นอนนะคะว่าแรงผลักดันนี้นะก็จะมีทิศทางเป็นไปตามเป้าหมายของแต่ละบุคคล แต่ถ้าเป็นเป้าหมายอันเนื่องจากนะปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะที่มากระตุ้นนะก็จะส่งผลเช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้บุคคลผู้นั้นเนี่ยที่เป็นเป้าหมายในการที่เราจะไปกระตุ้นให้เขาเกิดแรงจูงใจเนี่ยนะคะให้เขาทำนะหรือแสดงพฤติกรรมอย่างที่เราต้องการนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยนะคะก็จะมีสภาพแวดล้อมนะที่ได้รับมาหรืออาจจะมีแรงจูงใจเฉพาะของแต่ละคนที่อาจจะเหมือนกันก็ได้อาจจะแตกต่างกันก็ได้เพราะว่าแรงจูงใจบางอย่างเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดพฤติกรรมประเภทเดียวกันนะคะหรือพฤติกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นก็อาจจะมาจากแรงจูงใจที่แตกต่างกันก็ได้ดูจากตัวอย่างนะคะเช่น นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่อาจจะมีเป้าหมายในการเรียนว่าอยากจะได้ผลการเรียนที่ดีนะก็ไม่ใช่เกรดดีนะคงต้องเป็นเกรด A นะคะมันถ้าอยากจะได้เกรด A เนี่ยก็คือเป้าหมายนะที่เหมือนกันนะก็คือผลการเรียนนะได้เกรด A แต่สิ่งที่ต่างกันคืออาจจะมีพฤติกรรมการแสดงออกที่ต่างกันก็ได้เช่นบางคนนะคะเวลาที่อยากได้เกรด A ก็จะตั้งอกตั้งใจเรียนนะขยันเรียนนะคะสำหรับบางคนก็อาจจะมีเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเพราะนั้นพฤติกรรมการได้ A ก็อาจจะได้เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรหรือมีเพื่อนที่ support ให้นะหรือบางคนก็อาจจะนะไม่ได้ใช้ทั้งการตั้งใจเรียนอาจไม่ได้เพื่อนนะคะมาช่วยแต่อาจจะมีกลยุทธ์วางแผนกลยุทธ์นะคะในการเรียนนะคะซึ่งอาจจะเรียกว่าอาจจะวางแผนการลอกก็ได้นะซึ่งอันนี้ก็ไม่ควรใช่ไหมคะจะเห็นได้ว่านะคะ เป้าหมายเดียวกันคืออยากได้เอเหมือนกัน แต่ละคนก็อาจจะมีพฤติกรรมการสอบที่แตกต่างกันหรือบางทีพฤติกรรมเดียวกันนะคะก็อาจจะมีนะคะแรงจูงใจนะคะหรือมีเป้าหมายที่ต่างก็ได้เช่นพฤติกรรมการมาเรียนหนังสือเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป้าหมายของการมาเรียนอาจจะต่างกันนะคะมาเรียนหนังสือนะคะมามหาวิทยาลัยมาโรงเรียนบางคนมาเพราะว่าอยากได้ความรู้แน่นอนนะคะน่าจะเป็นเป้าหมายนี้ใช่ไหมคะ แต่สำหรับบางคนก็บอกว่าไม่ใช่วันนี้มาโรงเรียนเพราะมาทำกิจกรรมมามหาวิทยาลัยเพราะมาเจอเพื่อนนะหรือมามหาวิทยาลัยมาโรงเรียนเพราะมาส่งงานนะคะหรืออาจจะนัดหมายนะคะกับใครที่เราตั้งใจจะไปทำกิจกรรมอื่นๆด้วยกันก็เป็นที่รวมพลก็ได้จะสังเกตว่าพฤติกรรมเหมือนกันคือพฤติกรรมการมาที่สถานศึกษานะเช่นมาโรงเรียนเนี่ยมามหาวิทยาลัยใช่ไหมคะนะเป็นพฤติกรรมเดียวกันเลยคือการเดินทางมาที่เป้าหมายที่เรากำหนดเอาไว้แต่นะสิ่งที่เป็นผลลัพธ์สุดท้ายนะคะซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในการแสดงออกเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของข้อผิดพลาดในการอธิบายพฤติกรรมโดยเฉพาะพฤติกรรมภายนอกที่เราอาจจะมองด้วยตาเปล่าของเราอะนะคะอาจจะมีข้อผิดพลาดเวลาที่เราคาดคะเนหรือสรุปผลเหมือนที่พวกเราเคยคุยกันว่านะพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราก็ใช้เพียงแค่การคาดคะเนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แสดงออกเนี่ยนะคะเราอาจจะมีการสรุปผลผิดก็ได้เพราะไม่มีทางที่เราจะไปรู้ใจคนอื่นเพราะนั้นเราก็ใช้การคาดคะเนจากสิ่งที่เขาแสดงออกดังนั้นข้อผิดพลาดนะคะจากการศึกษา overt behavior หรือจากการศึกษาพฤติกรรมภายนอกก็คือจากสิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยนะคะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างประการแรกก็คือว่าพฤติกรรมแบบเดียวกันนะคะ อาจมีสาเหตุนะคะมาจากหลายสาเหตุก็ได้อย่างที่อาจารย์ฉัฐวีบอกเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะคือพฤติกรรมนะคะการมาทำงานนะคะหรือมาเรียนหนังสืออย่างเงี้ยนะคะการเรียนหนังสือนะคะก็เป็นพฤติกรรมนะคะการเข้ามาเรียนใช่ไหมคะที่สถาบันการศึกษาแต่อาจจะมีหลายสาเหตุนะอย่างที่บอกก็คืออาจจะมาเจอเพื่อนอาจจะเข้ามาเรียนจริงๆนะคะหรือเป็นจุดรวมพลเอาไปเที่ยวต่ออย่างนี้เป็นต้นนะคะประการที่2ก็คือว่าแม้กระทั่งแรงจูงใจอย่างเดียวกันนะก็อาจจะมีสาเหตุนะคะซึ่งอาจจะมีพฤติกรรมการสอนที่แตกต่างกันก็ได้เพราะนั้นแรงจูงใจอย่างเดียวกันก็คืออยากได้ A เหมือนกันทุกคนที่มาเรียนหนังสือก็คงอยากได้ผลการเรียนที่ดีใช่ไหมคะนะคะแต่จะมีสาเหตุของการมีพฤติกรรมอาจจะต่างกันนะคะรวมทั้งพฤติกรรมการสอนที่ต่างกันด้วยนะเพราะนั้นแรงจูงใจที่บอกว่าอยากได้ A เหมือนกันอาจจะมีสาเหตุมาจากที่ว่าอยากได้ A เพราะว่าเราจะได้ผลการเรียนที่ดีทำให้คุณพ่อแม่ภูมิใจนะสำหรับบางคนนะได้ A เพราะว่าอยากจะได้ของรางวัลนะคะหรือว่าอยากได้ A เพราะความรู้สึกว่าโอ้โหมันแสดงถึงคุณค่าในตัวเราหรือการมีวินัยในตัวเองมันเป็นความภาคภูมิใจนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายเดียวกันเนี่ยนะคะคือการอยากได้ A แต่มีสาเหตุที่แตกต่างหลากหลายหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมก็อาจจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างหลากหลายด้วยเพราะฉะนั้นคนอย่างที่บอกว่านะสำหรับบางคนอยากได้ผลการเรียนได้ A ใช่ไหมคะบางคนก็ตั้งใจเรียนนะคะอยากอ่านหนังสือบางคนก็มีเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะก็ทำรายงานหรือว่าอีกเพื่อนเลคเชอร์ก็ให้เพื่อนโจทย์ให้หรือแม้กระทั่งบางคนอาจต้องวางกลยุทธ์ในการสอบเช่นการลอกข้อสอบซึ่งไม่ควรอย่างเงี้ยจะสังเกตว่านะคะไม่ว่าอย่างไงก็ตามการอธิบายพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยนะคะเราก็คงจะต้องใช้หลายๆเรื่องประกอบกันนะคะแล้วก็คงจะต้องพยายามสังเกตแล้วก็ใช้การคาดคะเนอย่างสมเหตุสมผลนะคะ ต่อมาก็คือว่าประการที่ 3 คือพฤติกรรมแม้กระทั่งอย่างเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมีสาเหตุมาจากแรงจูงใจหลายๆอย่างก็ได้ใช่ไหมคะก็อย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะพฤติกรรมอย่างเดียวกันคือบางคนก็อยากรวยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการพฤติกรรมการมา ตั้งใจทำงานนะคะอาจจะเพราะอยากมีสตังค์นะอยากมีเงินเก็บอยากรวยอย่างเงี้ยนะคะแต่สำหรับบางคนก็มาทำงานนะเพราะอยากจะมีเพื่อนอาจจะบ้านรวยแล้วนะคะสำหรับบางคนนะคะมาทำงานนะอาจจะมาหาคู่รักก็ได้นะมาพบคู่รักหรือ ได้มาทำงานสถานที่เดียวกับเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมอย่างเดียวกันคือมาทำงานเหมือนกันแต่อาจจะมีเหตุจูงใจหลากหลายนะคะประการที่4คือว่ามนุษย์แต่ละคนนะคะก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่เปิดเผยทั้งหมดนะคะบางทีเราก็มีอะไรที่อยากจะปิดบังอำพรางซ่อนเร้นไว้เราก็เลยไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าสิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีแรงจูงใจอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่นะคะก็อย่างที่ หลายๆครั้งที่เราเห็นจากข่าวใช่ไหมคะบางทีก็ชวนกันไปเหมือนจะชวนไปทำบุญอย่างคดีที่เราเจอเร็วๆนี้ใช่ไหมคะที่เป็นภาพข่าวนะคะว่าพากันไปทำบุญแต่ในที่สุดแล้วเมื่อเอาน้ำให้ดื่มนะคะก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ปิดบังอำพรางไว้และประการที่5ก็คือว่าพวกเราอะนะคะมนุษย์จะมีวัฒนธรรม มีความเชื่อนะคะมี social norm มีมาตรฐานสังคมที่จะเป็นตัวกำหนดนะคะพฤติกรรมที่ต่างกันดังนั้นเราจึงมีเป้าหมายมีการแสดงออกที่ต่างกันไปด้วยงั้นเวลาที่บอกคนไทยพยักหน้านะคะแปลว่าเราเรียกให้มาหารือเข้าใจนะแต่ถ้าเราส่ายหน้าก็น่าจะหมายถึงว่าเราไม่เข้าใจ ในขณะที่วัฒนธรรมต่างประเทศเช่นสังคมของอินเดียอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเวลาที่นะเขาเข้าใจเนี่ยนะคะเขาก็จะมีลักษณะที่พวกเราอาจจะเรียกว่าการส่ายหน้าแต่จริงๆแล้วอาการแสดงออกของเขาเนี่ยนะคะการที่ส่ายหน้าไปซ้ายขวาเนี่ยนะคะเป็นการแสดงถึงเข้าใจและการยอมรับเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการที่เราอาจจะมองเพียงแค่ overt behavior คือสิ่งที่เขาแสดงออกโดยอาศัยวัฒนธรรมและความเชื่อที่เรามีเราอาจจะสรุปผิดก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของข้อผิดพลาดนะจากการเพียงแค่นะคะเราดูจาก overt behavior หรือจากพฤติกรรมภายนอกเท่านั้นค่ะทีนี้มาดูว่าคำที่มีความเกี่ยวข้องกับแรงจูงใจ เวลาที่เราอ่านตำราทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะมีคำอะไรบ้างเช่นคำว่าความต้องการนะคะหรือว่า need สัญชาตญาณหรือ instinct นะคะเพราะฉะนั้นคำว่า need เนี่ยโดยมากเรามักจะพูดถึงเรื่องของความต้องการจำเป็นเช่นปัจจัย4นะคะหรือว่า biological need physiological need เห็นไหมคะมันจะเป็นเรื่องของความต้องการพื้นฐานที่เป็นเรื่องสำคัญส่วนสัญชาตญาณหรือ instinct เนี่ยนะคะก็จะเป็นการอธิบายในเรื่องของสิ่งที่เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามา instinct คือสัญชาตญาณเช่นสัญชาตญาณของความเป็นแม่สัญชาตญาณของสัตว์อย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มาจากแรงผลักดันลึกๆในใจเรานะคะส่วนคำว่า drive หรือแรงขับ นะคะก็มักจะเกี่ยวข้องกับสมดุลภายในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เรากระหายน้ำเนี่ยนะคะก็จะเกิดจากการขาดสมดุลในร่างกายนะคะก็จะเป็น แรงขับของความกระหาย หรือการที่เราหิวข้าวเนี้ยนะคะอยากรับประทานอาหารเนี่ยก็จะเป็นแรงขับของความหิวหรือแม้กระทั่งนะการขาดเขาเรียกว่าบางทีมันไม่ได้ขาดมันเกินนะคะเช่นสมดุลในร่างกายมันเกินเราอยากจะขับถ่ายอย่างเงี้ยนะคะอาจจะของแข็งของเหลวก๊าซพวกนี้นะคะก็จะเป็นแรงขับเช่นเดียวกันก็เป็นแรงขับของการขับถ่ายนะคะแล้วก็มีคำที่เกี่ยวข้องอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็น imprinting เป็นการฝังใจเดี๋ยวมากเราก็มักจะได้ยินคำว่า imprinting เช่นอาจจะเป็นความฝังใจหรือความประทับใจตั้งแต่แรกเกิดอย่างเช่นในการทดลองนะที่เราบอกว่ามีลูกเป็ดลูกห่านใช่ไหมคะเห็นคนเลี้ยงนะคะตั้งแต่ฟักออกจากไข่แล้วก็เลยเกิด imprinting เป็นความฝังใจประทับใจว่าเข้าใจว่าคนที่ฟักไข่ออกมาเนี่ยเป็นแม่ก็เดินตามหน้าดูเลยนะคะแม่ห่านหายไปแล้วเดินตามคนแทนอย่างเงี้ยนะคะก็เป็น imprinting เป็นความประทับใจแล้วก็เป็นสิ่งที่นะทำให้เกิด พฤติกรรมตามมานะคะนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของแรงจูงใจก็ motive ก็เป็นคำที่ชัดๆนะแต่มันก็จะมีตัวที่แตกต่างจากคำว่า motivation เพราะ motivation เนี่ยจะเป็น process นับตั้งแต่ สิ่งที่มากระตุ้นนะแล้วก็ทำให้เกิดเป็นความต้องการเกิดพฤติกรรมแล้วนะคะในที่สุดก็อาจจะบรรลุเป้าหมายนะคะหรือว่าถ้าไม่บรรลุเป้าหมายก็จะเกิดเป็นวงจรในการที่ยังเกิดแรงกระตุ้นนั้นเพราะว่ายังมีความต้องการอยู่นะคะถ้าตราบใดก็ตามที่แรงจูงใจเนี่ยนะคะหรือความต้องการเนี่ยนะยังมีความเข้มมากพอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนั่นเป็นเรื่องของ motivation มันเป็น process แต่ถ้าเป็น motive มันก็จะคงจะเป็นส่วนหนึ่งของแรงจูงใจใช่ไหมคะเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะเราก็มีแรงจูงใจใช่ไหมคะแต่เราอาจจะไม่เกิดพฤติกรรมเราอาจจะเรียกว่าเรานั่งอยากออกกำลังกายนอนอยากออกกำลังกายแต่เราไม่ลุกขึ้นไปออกกำลังกายนะอันนี้ก็อาจจะเป็นแค่ motive นะแต่ถ้ามันเป็นกระบวนการเนี่ยเราน่าจะต้องมีแรงจูงใจที่มีความเข้มพอจนกระทั่งเกิดเป็นพฤติกรรมนะเพราะฉะนั้นแรงจูงใจอาจจะเป็นความรู้สึกหรือเป็นความต้องการนะคะส่วน incentive ก็เป็นสิ่งล่อใจนะคะซึ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเกิดเป็นความต้องการเช่น การที่เราไปซื้อของลดราคานะการที่เรา F สิ่งของเวลาที่บอกว่านาทีสุดท้ายนะคะต้องรีบซื้ออย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นของแถมก็เป็นสิ่งล่อใจนะคะหรือการสะสมสติกเกอร์การสะสม point อย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสิ่งล่อใจที่ทำให้เกิดพฤติกรรมนะเป็นสิ่งจูงใจที่ทำให้เกิดพฤติกรรมการซื้ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะส่วน reflex นะคะก็คือปฏิกิริยาสะท้อน นะก็มีความเกี่ยวข้องกับแรงจูงใจเช่นเดียวกันนะซึ่งบางทีเนี่ยนะคะด้วยความที่เราเรียนรู้แล้วเราเกิดพฤติกรรม แบบซ้ำๆมันก็เกิดเป็นพฤติกรรมปฏิกิริยาสะท้อนนะเช่นอะไรบ้างคะเห็นมะม่วงแล้วก็เกิดน้ำลายไหลซึ่งอาจจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับ drive ด้วยนะจริงๆแล้ว drive น่าจะเกี่ยวข้องกับความหิวใช่ไหมคะแล้วก็เป็นการขาดสมดุลแต่บางทีเนี่ยร่างกายเนี่ยก็อิ่มแล้วนะคะเดินออกมาจากร้านอาหารใช่ไหมคะแต่เห็นมะม่วงน้ำปลาหวานหน้าร้านปุ๊บเนี่ย น้ำลายไหลเป็น reflex นะคะเป็นกิริยาสะท้อนเกิดเรียกว่าสิ่งเร้ามากระตุ้นนะคะทำให้เราเกิดแรงจูงใจเกิดเป็น reflex เป็นกิริยาสะท้อนน้ำลายไหลออกมาเลยทีเดียวนะคะอย่างเงี้ยเพราะเนื่องจากมะม่วงน้ำปลาหวานใช่ไหมคะหรือดูละครเนี้ยเห็นแล้วรู้สึกว่ากุ้งเผาของแม่นายนะคะน่าทานมากหลายคนก็ดันด้นไปหากุ้งเผานะกุ้งแม่น้ำมาทานอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงแล้วระหว่างที่เราดูละครเนี่ยเราคงอิ่มแล้วล่ะนะแต่พอเห็นใช่ไหมคะเราก็เกิด reflex นะเกิดน้ำลายไหลขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะและสุดท้ายก็คือเป้าหมายหรือว่า goal แน่นอนนะคะคำว่าเป้าหมายเนี่ยนะก็เป็นตัวที่สะท้อนถึงแรงจูงใจที่ชัดเจนจนกระทั่งมีนักวิชาการเนี่ยนะคะกำหนดเป็นทฤษฎีที่ชื่อว่า goal setting theory กันเลยทีเดียวนะคะเพราะนั้นเป้าหมายเนี่ยเป็นตัวที่สะท้อนถึงแรงจูงใจและเป็นตัวสำคัญเป็นสิ่งสำคัญนะที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเกิดเป็นความต้องการเกิดเป็นพฤติกรรมเกิดเป็นแรงผลักดันนะเพื่อให้เรานะสามารถทำสิ่งต่างๆได้บรรลุตามเป้าหมายนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคำเหล่านี้ เวลาที่พวกเราอ่านนะคะตำราทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะในเรื่องของแรงจูงใจเราก็มักจะพบคำเหล่านี้เป็นคำอธิบายนะคะนี่มาดูว่าในความหมายของแรงจูงใจเนี่ยนะคะก็มีการสรุปความหมายนะคะว่าแรงจูงใจก็จะหมายถึงการที่นะมีแรงผลักดันมีแรงกระตุ้นใช่ไหมคะทำให้เราเกิดเป็นความต้องการนะคะหรือถ้าไม่ใช่ตัวเราก็เราอาจจะมีแรงผลักดันแรงกระตุ้นทำให้บุคคลที่เป็นเป้าหมายบุคคลเป้าหมายของเราเนี่ยเกิดพฤติกรรมนะคะเกิดเป็นความต้องการใช่ไหมคะหรือถ้าเขาไม่ต้องการเราไปกระตุ้นเขาทำให้เกิดพฤติกรรมนะคะตามที่เราอยากจะให้เป็นนะแต่ถ้าเป็นแรงจูงใจส่วนตัวของเราก็คือจะมีแรงกระตุ้นใช่ไหมคะที่อาจจะเกิดจากความต้องการของเราทำให้เรามีพฤติกรรมไปสู่เป้าหมายนะเช่นถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทานน้ำพริกนะคะเพราะนั้นความรู้สึกว่าเราอยากทานน้ำพริกที่มันรสชาติดีอย่างเงี้ยนะเราก็เลยมี พฤติกรรมนะการไปโขลกน้ำพริกนะคะแล้วเราก็จะบรรลุเป้าหมายคือได้ทานน้ำพริกที่เราอยากจะได้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นแรงจูงใจเนี่ยนะก็จะมีทั้งสิ่งล่อใจนะคะเช่น ไข่เจียวหอมๆเนี่ยก็เป็นสิ่งล่อใจใช่ไหมคะเราก็ต้องลุกมีพฤติกรรมการลุกขึ้นมาเจียวไข่เพื่อให้เราได้ทานไข่เจียวนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของแรงกระตุ้นที่เกิดจากความต้องการนะคะแล้วก็มีผลให้เราเกิดพฤติกรรมเพื่อบรรลุเป้าหมายตามที่เราต้องการนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าแรงจูงใจเนี่ยก็จะมีทั้งการใช้สิ่งล่อใจการให้รางวัลก็ได้ถ้าเราจะไปจูงใจคนอื่นนะคะหรือแม้กระทั่งการลงโทษนะเช่นกฎกติกามารยาทอะไรบางอย่างนะถ้าใครก็ตามมาทำงานสายนะก็ถูกตักเตือนถูกหักเงินเดือนเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขเหล่านี้นะคะถือเป็นการลงโทษก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดแรงจูงใจนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดพฤติกรรมเป้าหมายที่นะหน่วยงานต้องการนะคะรวมทั้งให้เกิดการตื่นตัวด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่านะคะในเรื่องแรงจูงใจเนี่ยจะมีนะทั้งความต้องการคำสำคัญ จะมีทั้งความต้องการใช่ไหมคะมีทั้งพฤติกรรมนะซึ่งแน่นอนว่าแรงจูงใจเนี่ยที่เกิดขึ้นนะก็มีความต้องการเป็นตัวกระตุ้นนะคะและก็ทำให้เกิดก่อให้เกิดพฤติกรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั่นเองและนะถ้าเป้าหมายทำไมคะบรรลุผลก็จบนะเพราะว่าแรงจูงใจนะที่เกิดขึ้นนะมีแรงกระตุ้นทั้งภายในเช่นเรารู้สึกว่าเราอยากทานน้ำพริกเองนะคะหรือแรงใจภายนอกก็คือเราอาจจะดูจาก ละครนะคะเราเห็นโอ้โหน้ำพริกน่าทานหรือว่าอาจจะมีคนพูดถึงน้ำพริกนะคะเราก็หรือการโฆษณาเนี่ยก็เป็นแรงกระตุ้นภายนอกเราก็เลยเกิดความต้องการใช่ไหมคะแล้วก็มีแรงผลักดันทำให้เราขับรถไปซื้อน้ำพริกหรือว่าลงมือตำน้ำพริกก็คือเป็นพฤติกรรมและถ้าเราได้ทานน้ำพริกแล้วเราก็บรรลุเป้าหมายแต่ถ้าเรายังไม่ได้ทานเราก็ยังเกิดเป็นความต้องการอยู่ใช่ไหมคะเราก็อาจจะต้องดันด้นนะคะถ้าไม่ทำเองนะคะหรือทำไม่เป็นเราก็อาจจะต้องดันด้นไปซื้อนะคะหรือว่าอาจจะต้องสั่งนะคะออนไลน์อย่างเงี้ยให้เขามาส่งใช่ไหมคะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าบรรลุเป้าหมายก็จบแต่ถ้ายังไม่รู้เป้าหมายความต้องการก็ยังมีอยู่แล้วก็ยังคงมีแรงผลักดันเพื่อให้เราเกิดพฤติกรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการรับประทานเนาะเพราะฉะนั้นขออภัยด้วยถ้าใครกำลังหิวอยู่นะคะนี่มาดูประโยชน์ของแรงจูงใจนะคะ แรงจูงใจเนี่ยมีประโยชน์ก็คือว่าทำให้บุคคลเนี่ยสามารถทำพฤติกรรมที่ต้องการได้นะเพราะนั้นถ้าเป็นตัวเราเองนะคะแรงจูงใจที่มีอยู่ในตัวเราจะเป็นตัวกระตุ้นตัวเราและเกิดแรงผลักดันให้เราทำพฤติกรรมที่เราอยากจะทำให้ได้นะเช่นเราอยากจะได้ผลการเรียนที่ดีขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีแรงผลักดันตัวเองในการที่ขยันอ่านหนังสือมากขึ้นแต่ถ้ามาจากแรงจูงใจที่มาจากคนอื่นนะเช่นโค้ชอยากจะกระตุ้นนักกีฬาให้มีความมุ่งมั่นในการแข่งขันนะก็อาจจะใช้วิธีการนะคะกระตุ้นนะเช่นอาจจะใช้คำพูดนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะดูในเนื้อหาส่วนที่เป็นเรื่องของการส่งเสริมแรงจูงใจนะเพราะฉะนั้นในการที่โค้ชสร้างแรงจูงใจด้วยคำพูดนะหรืออาจจะรางวัลเป็นสิ่งล่อใจอย่างเงี้ยนะหรือถ้าเป็นหน่วยงานก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะมีกฎกติกามีการลงโทษอย่างเงี้ยนะคะใครไม่มาฝึกซ้อมใช่ไหมคะก็อาจจะถูกลงโทษวิ่งรอบสนามนะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานใครมาสายก็ถูกตักเตือนพวกนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นทำให้เกิดนะพฤติกรรมที่เราต้องการเพราะฉะนั้นประโยชน์ของแรงใจคือกระตุ้นนะคะหรือทำให้เกิดพฤติกรรมที่ต้องการให้แสวมาให้ได้นั่นเองค่ะขั้นตอนการเกิดแรงจูงใจหรือ state of motivation มีอะไรบ้างนะขั้นแรกแน่นอนต้องมีความต้องการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความต้องการอาจจะเกิดจาก drive นะคะที่ขาดความสมดุลอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามานะคะเป็นการขาดสมดุลในร่างกายนะเราก็ต้องมีแรงผลักดันใช่ไหมคะพอเราเกิดความขาดสมดุลปุ๊บเราก็มีแรงผลักดันเช่นเราต้องการทานข้าวไข่เจียวก็เกิดเป็นแรงขับนะคะเนื่องจากว่ากระเพาะอาหารเราก็นะคะบีบตัวใช่ไหมคะเพราะว่า ไม่มีอาหารอยู่ในร่างกายนะหรือว่ามีการหลั่งน้ำย่อยแล้วเกิดความไม่สบายกายเกิดขึ้นเพราะร่างกายขาดสมดุลในสุดเราก็ต้องมีพฤติกรรมไปสู่เป้าหมายอาจจะต้องลุกขึ้นมาเจียวไข่ทานนะคะเพราะนั้นพฤติกรรมที่เราลุกขึ้นมาเจียวไข่หรือหุงข้าวเนี่ยนะคะก็จะเป็นขั้นที่3และสุดท้ายเมื่อเราทำไมคะเกิด เรียกว่าทานอาหารอิ่มแล้วนะคะก็แรงขับก็จะถดถอยหรือว่าลดลงเพราะว่าร่างกายเกิดภาวะสมดุลแล้วหรือได้รับการตอบสนองแล้วนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของแรงผลักดันในร่างกายเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆเช่นเราอยากจะมีสตังค์แต่เป็นความต้องการแรงขับใช่ไหมคะเพราะตอนนี้ดูแล้วสตังค์ในบัญชีธนาคารเนี่ยอาจจะมีตัวเลขไม่ถึงจำนวนที่เรา รู้สึกว่าเราสบายใจนะคะเพราะเดี๋ยวจะไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือน เพราะนั้นเราก็เลยมีพฤติกรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เช่นเราก็ต้องขยันทำงานหรือว่าทำงานพิเศษใช่ไหมคะ และนะคะเมื่อเราทำในสิ่งนั้นแล้วได้รับนะคะสตางค์เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะรู้สึกสบายใจขึ้น เพราะว่าเราได้รับการตอบสนองแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ถึงตัวเลขต้องการใช่ไหมคะ วงจรก็กลับไปที่ความต้องการกลับไปอีกนั่นเองค่ะ เพราะนั้นจากเมื่อกี้นี้ที่อาจารย์ฉัฐวีณ์อธิบายไว้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนดังภาพนะคะที่ปรากฏต่อไปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะวงจรนี้ก็อาจจะยังไม่ได้สิ้นสุดนะคะเพราะว่าถ้าเราอยากจะมีสตังค์นะคะในที่สุดแล้วเมื่อเราได้รับสตังค์มาแล้วจากการที่เราไปทำงานนะคะหรือว่าเราไปทำงานพิเศษหรือทำงานประจำนะคะก็ยังจะต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องหมุนเวียนต่อไปใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารนะอิ่มเป็นมื้อๆแต่มื้อต่อไปก็ยังต้องหิวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นวงจรนะคะทีนี้มาดูแหล่งของแรงจูงใจหรือ source of motivation นะคะก็จะมีจากปัจจัยใหญ่ๆ2ประการอย่างแรกก็คือ biological approach นะคะหรือว่าแรงจูงใจที่เกิดจากภายในตัวเรานะคะอินทรีย์ก็คือตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นแรงจูงใจที่เกิดจาก แรงกระตุ้นหรือภาวะในร่างกายเนี่ยนะคะก็อย่างที่อาจารย์วีบอกว่ามันเป็นเรื่องของ drive ในแรงขับนะเนื่องจากการขาดสมดุลใช่ไหมคะแล้วก็จะมีการควบคุมโดยการทำงานของระบบประสาทรวมทั้งฮอร์โมนด้วยนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่ามี reflex ที่มีมาตั้งแต่กำเนิดก็แน่นอนจะเชื่อมโยงกับระบบประสาทเช่นความหิวความกระหายใช่ไหมคะแรงขับนะคะของการขับถ่ายเป็นต้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ติดตัวตั้งแต่เกิดนะคะก็จะเป็นลักษณะของ biological approach นะคะซึ่งเป็นแรงจูงใจที่เกิดจากภายในตัวของพวกเรานะก็จะเป็นคนหรือว่าสัตว์นะคะสิ่งของไม่เกี่ยวนะคะต่อมาคือแรงจูงใจที่เกิดจากการเรียนรู้ทางสังคมเรียกว่าเป็น learning นะคะapproach หรือว่า social approach ใช่ไหมคะก็จะเป็นคอนเซปต์หรือเป็นแนวคิดที่บอกว่าแรงจูงใจเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมนะคะเพราะว่าทุกคนมีแรงจูงใจที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดตำราภาษาอังกฤษหลายๆเล่มนะคะเขาก็จะบอกว่ามันติดตัวเราตั้งแต่เกิดเลยนะคะทั้งความต้องการหรือว่าแรงขับก็แน่นอนนะคะเกิดขึ้นมาพร้อมกับตัวเราใช่ไหมคะแต่สิ่งเหล่านี้เมื่อมันมีแล้วเนี่ยบางทีมันก็อยู่เรียกว่าแรงจูงใจเราก็จะแบบนิ่งๆนะคะมีไม่เยอะนะหรือตอนนี้บางคนก็บอกว่าเหนื่อยๆเพลียๆหลายๆคนบอกว่าเบิร์นเอาท์เซ็งๆแต่สิ่งเหล่านี้นะคะความรู้สึกแบบนี้สามารถที่จะกระตุ้นให้เพิ่มขึ้นได้เพราะทุกคนมีแรงจูงใจเพียงแต่บางทีไฟมันมอดแรงจูงใจก็เหมือนไฟอะนะที่มีอยู่ในตัวนะบางทีมันมอดนะบางทีเราก็พอมอดแล้วเราก็ต้องหาวิธีที่จะจุดไฟนะบางทีก็จุดติดใช่ไหมคะบางทีก็จุดไม่ติดเนาะ เพราะ <laughs> นั้นเนี่ยก็ต้องมารู้วิธีการหรือเทคนิคในการที่จะจุดไฟให้ติดหรือว่าการส่งเสริมแรงจูงใจให้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะเอาละมาดูต่อว่าแล้วประเภทของแรงจูงใจตามแนวคิดของโรเบิร์ต เอส วูดเวิร์ดนะคะวูดเวิร์ดเขาแบ่งแรงจูงใจเป็น3ประเภทค่ะอย่างแรกก็คือสอดคล้องกับเมื่อสักครู่นี้คือแรงจูงใจทางด้านร่างกายนะคะคือความหิวกระหายความง่วงเนาะหรือการขับถ่ายอย่างที่2ก็คือแรงจูงใจหรือว่าการจูงใจในภาวะฉุกเฉินหรือ emergency motive ตรงนี้จะเป็นความเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา reflex reflex ก็คือ reflex ในร่างกาย เช่นพอเรามีความรู้สึกตื่นเต้นตกใจใช่ไหมคะ แล้วก็เกิดแรงจูงใจว่าเราต้องการจะเอาของออกจากบ้าน เช่นกรณีไฟไหม้นะคะ น้ำท่วมเราก็อยากจะหอบของเราเนี่ยให้หนีไฟหนีน้ำนะคะ ปกติแล้วเราอาจจะทำพฤติกรรมบางอย่างไม่ได้ แต่เนื่องจากว่านะคะเรามีความรู้สึกนะคะว่าเราอยากจะขนของของเราออกให้ได้มากที่สุด ร่างกายก็จะมีปฏิกิริยา reflex นะก็จะทำไมคะ หลั่งอะดรีนาลีนเข้ามา อันนี้ก็เป็นการสั่งงานของระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ ก็ร่างกายจะหลั่งอะดรีนาลีนขึ้นมา ก็เลยทำให้เกิดมีพลังงานเกิดขึ้นร่างกาย เพราะอะดรีนาลีนก็จะเกี่ยวข้องกับระดับน้ำตาลในเลือดนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีพลังงานเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็สามารถที่จะรับมือกับภาวะฉุกเฉินได้ ดังนั้นบางคนจึงหอบนะสิ่งของที่หนักได้ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นทีวีนะก็สามารถขนออกมาได้นะในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นนะคะ และประการที่3นะคะอย่างที่ 3 ที่วูดเวิร์ดได้แบ่งแรงจูงใจออกมา ก็คือประเภทที่ 3 ที่เรียกว่าเป็น objective motive ก็คือเป็นการจูงใจที่มีเป้าหมาย นั่นหมายความว่าอันนี้ก็อาจจะเกิดจากการเรียนรู้ทางสังคมก็ได้นะเพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้นะว่าการที่เราอยากจะมีบ้านสวย อยากจะมีรถดีๆขับ เราก็จะต้องมีการทำงานเพื่อให้เรามีเงินเพิ่มมากขึ้น แล้วจะได้สามารถไปซื้อสิ่งของที่เราต้องการได้นั่นเองค่ะนะซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมคะพอเราเรียนรู้แล้วเราก็จะมีเป้าหมายต่อสิ่งที่เราอยากจะได้ แล้วก็เกิดเป็นพฤติกรรมเพื่อบรรลุเป้าหมายนั่นเองค่ะ สำหรับนะประเภทของแรงจูงใจอีกแบบหนึ่งก็คือการแบ่งตามลักษณะพฤติกรรมที่แสดงออกนะคะก็คือจะแบ่งออกเป็นแรงใจภายในและแรงจูงใจภายนอกนะคะแรงจูงใจภายในหรือ intrinsic motivation ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นแรงจูงใจภายใน อันนี้ก็จะเป็นแรงใจที่เกิดขึ้นจากภายในตัวเราเอง เกิดจากความต้องการของเราเองนะคะ เพราะนั้นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นแรงจูงใจที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะเพราะมันเริ่มต้นนะคะเกิดจากตัวเราหรือเริ่มต้นจากตัวเราเกิดจากตัวเรา เช่นความสนใจใฝ่รู้อย่างเงี้ยความต้องการใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราในเมื่อเราสนใจใฝ่รู้ เราก็จะแสวงหาเราค้นคว้าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเรียนหนังสือ ถ้าเราสนใจใฝ่รู้เราก็จะไปค้นได้ด้วยตัวเองนะแต่ถ้าเราถูกสั่งให้ไปค้นนะเช่นการจัดทำรายงานอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราได้รับการมอบหมายมา อันนี้ไม่เรียกว่าแรงใจภายใน เพราะแรงใจภายในต้องเกิดจากตัวเราเอง เช่นถ้าเราสนใจตอนนี้ก็อาจจะมีข่าวเคยได้ยินข่าวเกี่ยวเรื่องของ UFO ใช่ไหมคะหลายคนก็โอ้โหสนใจมากนะคะต่อให้ไม่มี assignment จากครูบาอาจารย์นะคะเราก็ไปค้นคว้าด้วยตัวเองอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากตัวเราเอง ไม่มีใคร assignment ไม่มีครู assignment แต่เราสนใจแล้วก็เลยไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม แต่เป็นการที่เราถูกมอบหมายงาน แล้วเราก็เลยต้องเกิดพฤติกรรมนะนี่ก็เรียกว่าเป็นแรงจูงใจเกิดจากภายนอกที่เรียกเป็น extrinsic motivation นะคะซึ่ง extrinsic motivation ก็อาจจะมาจากคำสั่งการมอบหมายหรือแม้กระทั่งคำชมรางวัลอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งเร้าจากภายนอกทำให้เราเกิดพฤติกรรม เรียกว่าเป็นแรงใจภายนอกนะคะ เช่นการแข่งขันเห็นไหมคะ การร่วมมือนะคะ หรือการให้รางวัลการลงโทษหรือคำชมเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเราลองมาสรุปกันสักนิดหนึ่งว่านะในเรื่องของ conceptual of motivation หรือแรงจูงใจ นะคะมี concept หรือมีความเข้าใจเบื้องต้นนะเกี่ยวเรื่องของประเภทอย่างไรบ้าง อย่างแรกนะคะจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะเราก็สามารถแบ่งประเภทแรงจูงใจได้เป็น3ประเภทใหญ่ๆ อย่างแรกก็คือแรงจูงใจทางสรีระเกิดจากการขาดสมดุลในร่างกาย เช่นความหิวความกระหายนะหรือเกินก็ได้ เช่นการขับถ่ายนะอย่างที่2คือแรงจูงใจทางจิตวิทยานะแรงใจทางจิตวิทยาเนี่ยก็เกิดจากการที่เราเองเนี่ยนะคะมีความต้องการหรือที่เรียกว่าอาจจะเป็นแรงจูงใจจากภายในตัวเรา เช่นเราอยากจะทำอะไรบ้างล่ะ เช่นเราอาจจะอยากเรียนรู้ใช่ไหมคะ เราอยากจะนะคะทำสิ่งของบางสิ่งให้กับคนที่เรารักอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่าเป็นแรงใจทางจิตวิทยาเป็นเกิดจากตัวเราเองที่สนใจนะคะ มีความต้องการนะคะ มีความใฝ่รู้อย่างเงี้ยนะคะ เป็นแรงใจทางจิตวิทยา ประการสุดท้ายก็คือแรงจูงใจทางสังคม ซึ่งแน่นอนชื่อก็บอกแล้ว แสดงว่าต้องเกิดจากแรงกระตุ้นนะหรือจะเกิดจากการเรียนรู้ทางสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราอยากมีรูปลักษณ์นะเป็นไปตาม เรียกค่านิยมทางสังคมใช่ไหมคะต้องสวยแบบนี้ต้องหล่อแบบนี้ การมีรถนะคะที่แสดงถึงเศรษฐฐานะ การมีเครื่องใช้ไม้สอยนะคะที่แสดงถึงเศรษฐฐานะทางสังคม อย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นแรงใจทางสังคมที่เราเกิดจากการเรียนรู้ว่าอ๋อนะสิ่งของเหล่านี้นะคะมันทำให้เรานะคะมีหน้ามีตานะหรือได้รับการยอมรับทางสังคม ก็เลยแสวงหาสิ่งนี้มาก็เกิดเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเกิดพฤติกรรมนะแล้วก็ไปแสวงหาสิ่งนั้นมานะคะ ก็เรียกว่าเป็นแรงใจทางสังคมนั่นเองค่ะ เชื่อมั่นว่าในบทนี้ ท่านที่ติดตามรับฟังคลิปนะแล้วก็รับชม คงจะพอได้ concept หรือแนวคิดเบื้องต้นเกี่ยวกับแรงจูงใจนะคะว่าแรงจูงใจมีความหมายว่าอะไรมีขั้นตอนอย่างไร และมีประเภทอย่างไรค่ะ และเรามาติดตามในคลิปต่อๆไปนะที่เราจะมาคุยกันต่อถึงเรื่องเกี่ยวกับแรงจูงใจด้านสรีระการส่งเสริมแรงจูงใจการวัด รวมทั้งการสื่อสารที่ส่งเสริมแรงจูงใจด้วย โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ